JPMorgan Chase ธนาคารที่โลกไม่กล้าปล่อยให้ล้ม ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าระบบการเงินทั้งโลกหยุดทำงานพร้อมกัน ไม่ใช่เพราะสงคราม ไม่ใช่เพราะโรคระบาด แต่เพราะธนาคารขนาดใหญ่หนึ่งแห่งสะดุด ชื่อของธนาคารนั้นมีโอกาสสูงมากที่จะเป็น JPMorgan Chase และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ลองจินตนาการว่าไม่ใช่ตลาดหุ้นที่ปิด ไม่ใช่ธนาคารเล็กๆ ที่ล้ม แต่เป็นธนาคารที่รัฐบาลโทรหาเป็นแห่งแรกในวันที่ระบบการเงินสั่น ธนาคารที่ถูกขอให้ช่วยรับช่วงทุกครั้งที่คนอื่นล้ม ถ้าธนาคารนี้สะดุด โลกทั้งใบจะไม่ถามว่าใครผิด แต่จะถามว่าเราจะพยุงระบบยังไง ธนาคารนั้นคือ JPMorgan Chase และนี่ไม่ใช่เรื่องของหุ้น แต่นี่คือเรื่องของโครงสร้างของโลกการเงิน จากบ้านธนาคารศตวรรษที่ 19 สู่แกนกลางของระบบการเงินโลก JPMorgan ไม่ได้เกิดจากสตาร์ทอัพ ไม่ได้โตจากเทคโนโลยีล้วนๆ แต่มาจากการควบรวมสายเลือดของธนาคารเก่าแก่ที่สุดในอเมริกา ตั้งแต่ยุคของ JPMorgan ตัวจริง ผู้ที่เคยช่วยพยุงระบบการเงินสหรัฐในวิกฤตต้นศตวรรษที่ 20 DNA ขององค์กรนี้คือเมื่อเกิดวิกฤตเราต้องอยู่ตรงนั้น แนวคิดนี้ไม่เคยหายไป วิกฤตปี 2008 วันที่ JPM เปลี่ยนสถานะ ในวิกฤตการเงินโลก หลายธนาคารล้ม หลายธนาคารต้องอุ้ม หลายธนาคารรอดเพราะรัฐ แต่ JPMorgan แตกต่าง JPM ไม่ได้เป็นเพียงผู้รอด แต่เป็นผู้รับช่วง Bear Stearns Washington Mutual เมื่อระบบเริ่มพัง รัฐบาลไม่ได้ถามว่าใครอยากช่วย แต่ถามว่า JPM พร้อมไหม นี่ไม่ใช่เพราะ JPM ใจดี แต่เพราะงบดุลของมันแข็งพอ Jamie Dimon ผู้นำในวันที่คนอื่นตื่นตระหนก หนึ่งในเหตุผลสำคัญคือผู้นำชื่อ Jamie Dimon Dimon ไม่ใช่ CEO ที่ขายฝัน เขาไม่เคยบอกว่าธนาคารจะปลอดภัยตลอด แต่เขาพูดเสมอว่าเราต้องเตรียมตัวสำหรับวันที่แย่ที่สุด วินัยนี้สะท้อนออกมาในทุกบรรทัดของงบดุล โมเดลธุรกิจที่ทำให้ JPM พึ่งตัวเองได้ JPMorgan ไม่ได้พึ่งรายได้ทางเดียว มันมีทั้งธนาคารพาณิชย์ วาณิชธนกิจ การบริหารสินทรัพย์ ธุรกิจบัตรเครดิต และระบบชำระเงินระดับโลก เมื่อเศรษฐกิจชะลอ บางธุรกิจตก บางธุรกิจพยุง นี่คือ diversification เชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่ใน PowerPoint Margin of Safety เชิงตัวเลข ทำไม JPM ถึงไม่เปราะ สิ่งที่ทำให้ JPM แตกต่างจากธนาคารอื่น คือทุนและสภาพคล่อง JPM รักษาอัตราส่วนเงินกองทุนสูงกว่าข้อกำหนด ถือเงินสดและสินทรัพย์สภาพคล่องในระดับสูง และไม่ไล่เพิ่มผลตอบแทนด้วยความเสี่ยงเกินจำเป็น กำไรของ JPM อาจผันผวนตามวัฏจักร แต่โอกาสขาดทุนเชิงระบบต่ำมาก นี่คือ margin of safety แบบตัวเลข ที่ไม่ได้ทำให้หุ้นดูถูก แต่ทำให้ธนาคารไม่พัง Margin of Safety เชิงระบบ สิ่งที่งบการเงินไม่เขียน Margin of Safety ที่แท้จริงของ JPM ไม่ได้อยู่ในงบดุลแต่อยู่ในบทบาท JPM เป็น Counterparty Clearing Bank และเส้นเลือดของตลาดการเงิน รัฐบาลหน่วยงานกำกับและสถาบันอื่นต่างต้องการให้ JPM อยู่รอด นี่ไม่ใช่สิทธิพิเศษ แต่คือภาระ ภาระของการเป็นธนาคารที่ระบบล้มไม่ได้ เปรียบเทียบ JPM กับธนาคารอื่นในวิกฤต เมื่อเทียบกับธนาคารขนาดใหญ่รายอื่น หลายแห่งเก่งในบางด้าน แต่เปราะในบางจุด บางแห่งพึ่งพาการลงทุนมากเกินไป บางแห่งเน้นสินเชื่อเฉพาะกลุ่ม บางแห่งเติบโตเร็วแต่ทุนบาง JPM เลือกอีกทางหนึ่ง คือโตช้ากว่า แต่แข็งกว่า ในทุกวิกฤต JPM ไม่ใช่ธนาคารที่ราคาหุ้นเด้งแรงที่สุด แต่เป็นธนาคารที่ยังยืนอยู่เสมอ ความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แน่นอน JPM ไม่ใช่บริษัทไร้ความเสี่ยง กฎระเบียบ แรงกดดันทางการเมือง ความคาดหวังของสังคม และบทบาทที่ใหญ่เกินไป ทั้งหมดคือภาระ แต่ในโลกการเงิน การเป็นคนที่จำเป็นมักปลอดภัยกว่าการเป็นคนที่หวือหวา บทสรุป ธนาคารที่ไม่ได้ชนะเพราะเร็ว แต่ชนะเพราะอยู่รอด JPMorgan Chase ไม่ใช่ธนาคารที่ทุกคนรัก ไม่ใช่หุ้นที่ทำให้รวยเร็ว และไม่ใช่บริษัทที่เล่าแล้วดูเท่ แต่มันคือธนาคารที่โลกไม่กล้าปล่อยให้ล้ม และในโลกการลงทุน บางครั้ง margin of safety ที่แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่ราคาที่ถูก แต่คือความจริงที่ว่าถ้าทุกอย่างพัง บริษัทนี้ยังต้องอยู่ นี่คือเหตุผลที่ JPMorgan Chase ไม่ใช่แค่หุ้น แต่คือโครงสร้างของระบบการเงินโลก